สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนสบายดีปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ปีใหม่นี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเนาะสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเนาะโรคร้ายก็ขอให้ไปนำปีเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ชีวิตกันยากเหลือเกิน ปีใหม่นี้ขอให้มีโชคมีชัยเนาะมีแต่ความโชคดีเข้ามาสู่พี่สู่น้องสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เช้าน้ำวัดใกล้ๆนี่ล่ะเพราะว่าย่าน <laughs> หยุด3 มื้อก็บ่ได้ไปไสย่าน ตอนนี้ก็ยังรอรถอยู่เนาะ ก็ ขอให้มีแต่ความโชคดีเข้ามาเนาะขอให้โชคร้ายจงหมดไปในปีเก่า ขอให้สมหวังสู่ผู้สู่คน ที่สนามยืนอยู่เป็นร้าน บุฟเฟ่ต์ หน้าร้านบุฟเฟ่ต์ <laughs> ยืนรอรถพี่น้อง รถยังบ่มา ไปฮอดวัดเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะเลยบ่ได้ไปไสไกลแล้วพี่น้องปีนี้นะ โรคมันระบาดหลายก็ย้านเนาะ ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อรถมาแล้วพี่น้อง ฮอดวัดแล้วพี่น้อง ตอนนี้สนามก็ได้เครื่องสังฆทานมาแล้วเนาะ กะ เดี๋ยวเรากะสิ ใครเอ่ยข้างหลังเราอะ <laughs> คนสวย โควิดพัดเธอมา ไม่ได้พ้อกันเป็นปีเลยนะ
ไม่ได้พ้อกัน
ไม่ได้พ้อกันเลย บรรยากาศรอบๆลมแห้งพี่น้อง หนาวหนาว <laughs> สนามคิดว่าสิบ่หนาว ตอนนี้เราก็เดินไปบ่อนถวายสังฆทานเนาะพี่น้องเนาะ อาจอยู่ข้างในอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เห็นเนาะย้านมันติดเขาเจ้านะพี่น้อง มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องทำบุญต้นปีให้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆตลอดปีตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง เราจะมีโชคมีชัยไปด้วยกัน อุ้ย ดอกไม้สวยอ่ะ เรามีที่เซลฟี่แล้ว <laughs> พี่น้อง
หาที่เซลฟี่
เราหาที่เซลฟี่แล้ว หัวก็ฟูขนาดเลยลมแห้งไหม เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกไม้ครั้ง วิวให้เบิ่งวิวรอบๆไว้แดด แดด <laughs> มันแดด
ควายอยู่ไสล่ะ
ฮะ
ควายอยู่ไส
นี่เด้ทวายอยู่นี่แต่ว่าให้เขาเจ้าแล้วก่อน ถ่ายเอานี่ก่อน มันแดดเนาะพอมาจะสีแล้วมันตอบ ไปทางนู้นดีกว่า ขอบรรยากาศนิดนึงดีกว่า รถก็จะออกพอดี ร่มรื่นดี
แต่ควาย
ลานจอดรถกว้างขวางเนาะบ่แออัด ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง โอเค
ตั้งนะโมสาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะอิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มายัง ภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน ทั้งหลายเหล่านี
สังฆทาน ทั้งห้ลายเหล่านี้
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเท
ตลอดิกาลนานเทอญ
น สา ยกมือ ตั้งใจเลย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะ อิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนสีเรสนิจัง พุทธาประจายโนจัตตาโล ธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง ร้องเพลง
บ่เด้ผู้
เออสนิทก็ได้
เออออกทางใดก็ได้ บรรยากาศรอบๆพี่น้อง ตอนนี้ก็มีคนหลังมาอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศรอบร่มรื่นแห้ง ถวายเสร็จแล้วพี่น้องตอนนี้เราก็สิไปหา ให้อาหารปลาเนาะ
น้องมันโดนสวนแม่ แม่สั่น
ไปหาให้อาหารปลาแถวริมคลองเนาะสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งแถวริมคลองเนาะว่า แถวริมคลองน้ำทุกปีเพิ่นสิมี โอ้ <laughs> ทุกปีเพิ่นสิมีอาหารปลาอยู่ตรงนั้นเนาะพี่น้อง ใส่เกิบก่อนตอนนี้ <laughs> ใส่เกิบก่อน ไป จะเอาไหม
คนหนึ่งก็ยืนไว้สติ คนหนึ่งก็ยืนท่าก็
ของไหว้พระเทศกาลโน้นเลยนะครับ
อ๋อ
ต่อไหว้พระต่อด้านโน้นเลยครับ
เดี๋ยวค่อยไหว้ก็ได้ไหม
สมมติทำให้ครบต่อไหว้พระด้านนู้นได้เลยครับ
ค่ะ
สังฆทาน
ถวายสังฆทานเสร็จแล้วก็ไหว้พระขอพร
ครับผมมีแผ่นทองอะไรด้านนู้นครับ ต่อไหว้พระ ขึ้นใหม่ครับ
โชคดีมีชัยปีใหม่แล้วตลอดปีตลอดไป
ต่อไหว้พระด้านในเลยครับแล้วแต่ทำบุญ
สาธุ
ต่อไหว้พระด้านนี้นะครับ ต่อไหว้พระได้
ปล่อยนกนี้ขายไอ
เอาตัวละ20อยู่ที่จำนวนนกครับ
อ๋อตัวละ20
หลังใหญ่ อยู่ที่จำนวนนก
เอากี่คู่ดี
ข้างบนมีห้าตัว5ตัวก็100พอดี9ตัวก็160
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกล้อง
จำนวนนก
นะเขาก่อนไหม โดนเกินใส่แล้วก็ถอด ไหว้พระขอพรก่อนเนาะพี่น้องเนาะเหตุให้ ครบเนาะชีวิตเราจะได้ เจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีตลอดไป เพิ่นมีนกด้วยพี่น้องอยู่นี่มีนก ทำบุญปล่อยนก ทำบุญปล่อยสัตว์ เดี๋ยวจะนำเสียให้เบิ่ง
เอาหนึ่ง เข้าแล้วนี่
บ้านจะดีบ่มีหยัง เบิด
มาขอพรไหว้พระนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้สุขสมหวังสุขสุขคน พี่น้อง บรรยากาศ สวยงามพี่น้องร่มรื่น เนาะ เป็น พี่น้อง ต่อด้วยให้อาหารปลาต่อพี่น้อง ตอนนี้สนามกะได้มาเลยเนาะ10 บาทได้เต็มถังเลยพี่น้องเดี๋ยวจะให้อาหารปลาอาหารนกอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วค่อยไปหาเอียงกินแล้วก็กลับบ้านพักเนาะพี่น้องเนาะ วิวรอบๆสระน้ำไอคลองน้ำ ร่มเย็นดีพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาผ่อนคลายอยู่วัดนี่แหละไปใส่กะยาน <laughs> ไปใส่กะยาน ร่มรื่น
ตอนใส่ก็คือบ่ได้ลอยนะใส่ไปใส่มากก็ลอย
โอ้ยเมื่อกี้ลมเปิดแห้งไปหมดเลย เสื้อ บรรยากาศรอบๆคลองน้ำ จ้ะ เดี๋ยวพี่น้องสิให้เบิ่ง ชึบ
อุ้ยเทอย่างนั้นเลยเหรอ
มันไม่มีอะไรหยิบนี่
ตาย
มาไหมอ่ะหรืออิ่มแล้ว หรืออิ่มแล้ว เบิ้งเบิ้งพี่น้อง นกไปใช่หละเมื่อกี้เห็นนกอยู่เต็ม
นั่นไงมาแล้ว
มาหรือยัง
เริ่มแล้ว
ไม่ปกตินะเยอะอยู่เดหรือเป็นเพอเข้าบริกันเนาะ
นกก็หายหมด
นกก็ให้เมิดเนาะ
คนสวยเข้าวัด
คนสวยมานกบินกระเจิง <laughs> สวยสวยจริงหรือเปล่า
สวยหลอกหลอก
<laughs> ซื้อ
สวยหลอกหลอก
คนสวยเขาวัดนกบินกระเจิงเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ยังเห็นนกอยู่แถวนี้
ปลาหายนกหาย
<laughs> ปลาก็หายนกก็หายต้องคิดใหม่แล้วนะเนี่ย <laughs> มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
ปกติเทลงมันจะเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
<laughs> มาแล้วอุ้ยตัวใหญ่อ่ะป้ายังเคยปลาตะเพียนหรือปลานิลแล้ว
แล้ว มาแล้วครับ
<laughs> อู้ ปกติบุบบับบุบบับบุบบับปลาสวายนะแต่นี่ช่วงไส้อิ่มแล้วเขามาวัดกันลาย เย็นดีเนาะอยู่นี่นะ
อืม
ไปหา
ขนาดเที่ยงแล้วนี่
ถ้ามีร้านกับเขาวที่แบบอยู่ริมน้ำก็คงจะดีเด้ไปหานางกิน
แปลกว่าแค่นี้เขาก็มีกับเขา
นู่นทางนู่นเขาปิ้งเลย <laughs> ทางนู่นเขาปิ้งป้าและพังพุ่น
ความหิวก็มานะคะ
ณเวลานี้กี่โมงแล้วล่ะมันจะเที่ยงแล้วไม่ใช่หรือ
10 โมงกว่า
อิ่มแล้วล่ะฉันว่านี่นะ ปกติเทลงไปมันสิบวบบาบบวบบาบเลยพี่น้อง นะ มิดซีรี ตอดอยู่แต่ว่าบ่ลาย ยายให้นกทั้งๆนำเดี๋ยวนกมา
ก็ มาปลา
นี่ของแท้นี่ มาแล้วพี่น้องพี่น้องบินมาแล้วพี่น้อง นกบ่ได้บินหนีได้บินมาแล้วพี่น้อง เอ้าเจ้าคือมาหน่อยแท้ ทางวัดมีส่ำนี้บ่ <laughs> ป้าบ่กินเฮาก็ให้นกเนาะพี่น้องมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
คือกดบ่ได้ว่าหอยกูอุตส่าห์เก็บขายอย่างดี
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า เอาเลยจ้า เอาเลยจ้า นกกลัวคนซวยนะพี่น้องติ้งหน่อยหนึ่งบินกระเจิงติ้งกระเจิง
คนสวยเขาว่าต้องทำใจ
คนซวยเขาวัดว่าซั่นโอ้มีเรือหางยาวเรืออิหยังเฮ้ยเขาเอิ้นจังซี่นะ
เออเรือหางยาว
วิ่งอีกได้ ก็สิประมาณนี้เนาะคลิป วันหยุดเฮาวันนี้ ผ่อนคลายเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนน้ำก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะขอให้พี่น้องสู่คู่สู่คนอยู่ดีมีแฮงสุขสมหวังทุกสิ่งอย่างที่หวังเนาะพี่น้องเนาะปีใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่ความโชคดีมีชัยเข้ามาขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาพี่หาน้องสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะบายพ้อกันคลิปหน้าจ้า